ตอนซุปเปอร์แม่
อืม โอ้ หืม อืม เฮ้ย นี่พ่อ พ่อจ๋าตื่นได้แล้ว
อื
พ่อตายตื่นเถอะตื่นสายมากแล้วนะ
ม อืมขอนอนอีกหน่อยนะ
อืม
เมื่อคืนพ่อดูบอลดึกไปหน่อย
เฮ้ยงั้นก็ไปนอนที่ห้องสิแม่จะกวาดบ้าน เฮ้ย ฮะ โอ้ย อืม โอเคละ
แม่ฮะ หิวแล้วอะฮะ
ฮะ อะไรเนี่ยนี่ไปฟัดกับหมาที่ไหนมาลูก
หมาบิ๊กนี่แหละแม่ เล่นมวยปล้ำกันฮ่า
มานี่เลยนี่นี่นี่มานี่ถอดออกมาเลยนะแล้วก็ไปอาบน้ำด้วยไปเจ้าบิ๊กด้วยมานี่เลยมานี่
แม่ แม่ ขอกาแฟหน่อย
เฮ้ยแม่ทำกับข้าวอยู่นะจ๊ะพ่อ
แม่ก็ชงมาให้หน่อยสิพ่อขี้เกียจลุก
เฮ้ย ยุ่งจริงๆเลย ว้า
<laughs> ขอบใจมากแม่วางได้เลย
นี่แม่เพิ่งทำความสะอาดไปเองนะ
<laughs> แหมอย่าคิดมากนะแม่ห้องสะอาดเดี๋ยวมันก็รกใหม่ได้พอรกก็ทำให้สะอาดรกได้ก็ทำใหม่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วมีใครช่วยฉันทำไหมล่ะฮะ ว่าจะบอกหลายครั้งแล้วนะทั้งพ่อแล้วก็ทั้งปังปอนด้วยงานบ้านเนี่ยนะถ้าจะไม่ช่วยกันทำแล้วก็เนาะอย่างน้อยก็อย่าทำรกทำเลอะกันได้ไหมแม่ทำอยู่คนเดียวนะมันเหนื่อยนะ นี่ฟังกันบ้างไหมเนี่ย ฮะ ไม่มีใครสนใจกันเลยใช่ไหม ฮะ
ว้าว แม่โกรธจนควันขึ้นเลยพ่อดูดิ
โอ้จริงด้วย เฮ้ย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 ควันแม
เออก็ควันควันค่วันอะไรอีกเล่า
นู่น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 โอ้ย
ฮะ ฮะ ว้า ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไฟไฟไฟไหม้ เร็วเร็วเร็วช่วยกันหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยดับเร็วดับเร็วดับเร็ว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 ดับเลยดับเลยดับเลยดับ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 เข้าดับเข้าอุ้ยเฮ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าพ่อตายเร็ว
หูยเป็นไงแม่เอาแต่บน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 สะใจไหมบ้านไม่เฮ้ยเป็นแม่บ้านภาษาอะไรเนี่ยกับข้าวก็ดำปีหมดดูดิแล้วจะกินกันยังไง แม่เนี่ยนะอะไรก็บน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 รู้ไหมเวลาแม่อยู่เฉยๆน่ะแม่สวยมากเลยถ้าแม่รู้จัก
เฮ้ย
โอ้ย
นี่นะ
โอ้ย
<laughs> อิ่มป่ะพ่อ
แม่จ๋าแม่จ๋าจานใส่ขนมหมดน่ะ
ล้างไม่ทันแล้วย่ะหัดมาช่วยกันบ้างสิเหนื่อยนะ ทำไมมันเละอย่างนี้นะเนี่ย นี่พ่อทำไมห้องน้ำมันเลอะอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> โทษทีอึแรงไปหน่อย
พ่อตายอึแรง
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยหน่อยแน่
แม่
เฮ้ย
แม่ แม่
จริงเลยจริงๆนะมันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
แม่
อะไรอีกล่ะคะ
มานี่หน่อยสิ
มีอะไรอีกล่ะพ่อฮะ
เออแม่ช่วยหยิบรีโมทให้หน่อยสิ
รีโมทเหรอ
ใช่รีโมทอะ
ฮะ
อยู่บนโต๊ะอะพ่อขี้เกียจไปหยิบ
เรียกมาหยิบรีโมทเนี่ยนะ
อืม อ้าวแม่ เย็นป่านี้แล้วจะไปไหนอะ
ฉันไม่ทนอยู่แล้วเลยยะ
พ่อไม่ตามแม่ไปเหรอ
โอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวหิวก็กลับมาเองนั่นแหละ
เฮ้ย เออ เฮ้ย
สายแล้ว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 โหแม่ทำไมไม่ปลุกกันเลย
ข้าวเช้าเสร็จแล้วนะพ่อ
เฮ้ยปังปอนยังไม่ไปเรียนอีกสายแล้วนะลูก
ก็พ่อต่ายยังไม่ตื่นแม่ฝากข้อความให้ปอนดูแลพ่อต่ายกับงานบ้านด้วยนี่ไงพ่อ
หืม
ถึงพ่อเฮ้ย กา ถึงปังปอน แม่ไม่อยู่บ้านแล้วย่ะฝากปอนดูพ่อกับบ้านด้วย ปอนรอ ชา
อืมเขียนอะไรก็ไม่รู้แต่ท่าทางจะโกรธมาก
พ่อต่ายไม่ไปหาแม่เหรอ
โอ้ไม่ต้องหรอกคงไปอยู่บ้านคุณยายนั่นแหละเดี๋ยวก็กลับมา
งั้นพ่อต่ายมาทานข้าวเช้าฝีมือปอนก่อนมะ
เยี่ยมมากลูกเห็นไหมแค่เราสองคนก็อยู่กันได้ จ้า
ปอนว่าจะทอดไข่ให้พ่อแต่ไฟลุกบ้านไหม้ปอนก็เลยทำสลัดแทน
ก็ยังดีที่ได้ของกินมาแล้วเนอะ อุ๊บอุ๊บอุ๊ยนี่มันของกินดาวไหนอะเนี่ยโอ้ไม่ดิมันของกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย
ฮึมอ่ะพ่ออ้าม
เออเดี๋ยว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 ปอนคือคือพ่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 อยังไม่หิวเลยอะ
<laughs> ปอนทำสุดฝีมือเลยพ่ออ่ะอ่ะอ้าม
อุ๊บอืมอืมโอ้ เฮ้ยปังปอนเจ๊งหมดโอ้โหเจ๊งหมดแล้วเจ๊งหมดแล้ว
เอ้าก็แม่บอกว่าเวลากวาดถูบ้านให้ยกของออกมาจะได้กวาดถูสะดวกแล้วจะได้ทำความสะอาดของด้วยเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างงั้นลูกพ่อ
<laughs> พ่อหิวยังอ่ะปอนทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะ
หากับข้าว โอ้ยเอ้ยโอ้เซ็งจิตเลยว่าแล้ว
อ่ะพ่ออ้าม
อุ๊ย มาแล้ว เออพ่อว่า พ่อยังไม่กินดีกว่า
พ่อไม่ยอมกินข้าวที่ปอนทำหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยื่นมาอีกยื่นมาอีกโอ้ยโอ้ย
ฮะเย้ เย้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 พ่อกินหมดเกลี้ยงเลย
อุ๊บอุ๊บยึก โอ้ย โอ้ยโอ้แย่แย่งานนี้แย่เลยโอ้ยแย่ โอ้ดูโอ้ยโอ้อะไรอยู่ในท้องเราเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่อยากจะคิดเลย เออ ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มาโอ้ยแย่แล้วไปประตูหลังแล้วโอ้ยโอ้ย ปัง ปังปอน เฮ้ยช่วย หยิบ
อืม
ยาให้พ่อหน่อย
ได้เลยครับพ่อ นี่ครับพ่อ
ใจมากลูก
ดีขึ้นมาพ่อ
เฮ้ยเออ มันก็ดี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  หืม โอ้ยมิน่าเลยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วข้าศึกมาแล้วข้าศึกมาแล้วโอ้ยมาชิดด้านหลังเลยโอ้ไอไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยไอ้โอ้โอ้ไอ้โอ้
<laughs> พ่อตายผอมกระร่องเลย
เอ้ยปังปอน เรียกรถพยาบาลให้พ่อหน่อย
พ่อจ๊ะโอ๊ยตายเป็นไงบ้าง
แม่
โอ
แม่จ๋า
้
พ่อขอโทษ
โอ้ โอ้โอ้โถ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 พ่อจ๋าเป็นอะไรมากไหม
ไม่มากแต่เกือบตาย พ่อจะช่วยทำทุกอย่างเลยกลับมาอยู่กับพ่อเถอะนะแม่จ๋า
อืม
ไม่เอาแล้วมาอยู่กับปังปอนแค่สองคนอีกแล้ว
โอ้ โถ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 พ่อตายพ่อตายจ๋า
จ๋าจ้า
อืม
สุดท้ายพ่อตายก็ขาดแม่กุ้งไม่ได้ ฮ่าฮ่า